โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับประสบการณ์ ความรู้สึก และพลังของการหลุดพ้น ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อให้คุณเจ็บปวด แต่เพื่อให้คุณหายเจ็บอย่างแท้จริง ฉันหลุดพ้นแล้ว ไม่ใช่เพราะฉันเก่ง ไม่ใช่เพราะฉันไม่เคยร้องไห้ แต่เพราะวันหนึ่ง ฉันเลือกที่จะหยุดทรมานตัวเอง ใช่ค่ะ ฉันเคยเจ็บ เจ็บมากจนแทบลุกไม่ขึ้น ฉันเคยรักจนหลง ฉันเคยรอจนไม่เหลือศักดิ์ศรี ฉันเคยยอม ยอมจนไม่เหลือความเป็นตัวเอง ยอมให้คนคนหนึ่งเดินเข้ามาทำร้าย แล้วก็เดินจากไป เหมือนไม่เคยรู้สึกอะไรเลย ฉันเคยบอกตัวเองว่า เขาคงรักฉันอยู่บ้าง เขาคงแค่สับสนเขาคงแค่ยังไม่พร้อม แต่ความจริงก็คือ เขาไม่เคยเลือกฉันเลย และสิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่การถูกเขาทิ้ง แต่คือการที่ฉันทิ้งตัวเองไปนานแสนนาน วันนี้ฉันไม่เสียใจอีกต่อไปแล้ว เพราะฉันเข้าใจว่าความรัก ถ้ามันใช่จริง มันไม่ทำให้เรารู้สึกไร้ค่า วันนี้ฉันหัวเราะออกมาได้ หัวเราะให้กับความโง่ของตัวเองในอดีต หัวเราะให้กับคำว่า เขาคือคนที่ใช่ เพราะถ้าเขาคือคนที่ใช่จริงๆ ฉันคงไม่ต้องร้องไห้แบบนั้น ฉันหลุดพ้น ไม่ใช่เพราะฉันลืมเขาได้ในวันเดียว แต่เพราะฉันเริ่มรักตัวเอง วันละนิด ทีละหน่อย ฉันเริ่มกลับไปทำสิ่งที่ฉันเคยรัก เริ่มกลับไปเป็นคนที่เคยมีแววตาสดใส เริ่มกลับมาใช้ชีวิตของฉัน โดยไม่ต้องรอใคร และเมื่อวันหนึ่ง ฉันมองย้อนกลับไป ฉันก็ขอบคุณเขา ที่ทำให้ฉันรู้ว่า ไม่มีใครสำคัญไปกว่าการรักษาหัวใจของตัวเอง ใช่ค่ะ เขาอาจเป็นคนที่ฉันเคยรัก แต่เขาไม่ใช่คนที่รักฉัน วันนี้ฉันหลุดพ้นแล้ว ไม่ใช่จากเขา แต่จากภาพในหัวที่ฉันยึดติด ฉันไม่ต้องการคำขอโทษ ไม่ต้องการคำอธิบาย ไม่ต้องการให้เขากลับมา เพราะวันนี้ฉันให้อภัยตัวเองแล้ว ให้อภัยที่เคยโง่ ให้อภัยที่เคยฝืน ให้อภัยที่เคยยอม และขอบคุณตัวเองที่ยังมีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ ฉันไม่ต้องชนะใคร แค่ชนะใจตัวเองก็พอแล้ว วันที่ฉันหลุดพ้น คือวันที่ฉันหยุดถามว่าทำไม แล้วเริ่มถามว่าฉันจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงให้มีความสุขที่สุด ฉันไม่อยากให้ใครต้องผ่านแบบฉัน แต่ถ้าคุณกำลังผ่านอยู่ ฉันอยากบอกคุณว่าคุณจะผ่านมันไปได้ แผลมันอาจลึก แต่มันจะหาย น้ำตามันอาจมาก แต่มันจะหยุดไหล แล้ววันหนึ่งคุณจะหัวเราะให้กับมัน แบบที่ฉันหัวเราะอยู่ตอนนี้ คุณอาจเคยเสียศูนย์ แต่คุณไม่ได้สูญเสีย เขาต่างหากที่เสีย คนที่รักเขาจริงๆไป ส่วนคุณแค่หันหลังให้คนที่ไม่รักคุณเท่านั้นเอง คนที่กล้าหันหลัง คือคนที่กล้าเริ่มต้นใหม่ และคุณทำได้ คุณแค่ต้องเชื่อในหัวใจของตัวเองอีกครั้ง ฉันหลุดพ้นแล้ว วันนี้ฉันมีความสุขกับตัวเอง เดินไปข้างหน้า อย่างสวยอย่างมั่นคง และคุณจะทำได้เหมือนกัน ขอเพียงคุณ อย่าหยุดเดิน อย่าหยุดเชื่อว่า คุณมีค่ามากกว่าความสัมพันธ์แย่ๆ อย่าหยุดเชื่อว่า ชีวิตคุณยังมีเรื่องรอให้คุณได้ยิ้ม อย่าหยุดเชื่อว่า หัวใจที่เคยบอบช้ำ มันจะกลับมาเต้นอย่างงดงามอีกครั้ง ฉันหลุดพ้นแล้ว จากความกลัว จากความไม่มั่นใจ จากการพยายามเอาใจคนที่ไม่เคยมองเห็นฉัน ฉันเคยคิดว่า ฉันไม่มีวันหายเจ็บ แต่วันนี้ ฉันอยากบอกคุณว่ามันหายได้ ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่ อย่าเอาความสุขของตัวเอง ไปผูกไว้กับใครอีก เดนจงเป็นของขวัญให้กับตัวเอง ได้จงเป็นคนที่คุณภูมิใจ โดยไม่ต้องรอคำชมจากใคร ถ้าวันนี้คุณยังร้องไห้ ร้องไห้ให้เต็มที่ แต่วันพรุ่งนี้ อย่าลืมลุกขึ้นมาอีกครั้ง เพราะไม่มีใคร ดึงคุณขึ้นจากความทุกข์ ได้นอกจากตัวคุณเอง คุณไม่ต้องเกลียดเขา แค่ไม่ต้องรักเขาเหมือนเดิมอีกก็พอ และคุณไม่ต้องรอคำอธิบาย เพราะบางครั้งคำอธิบายก็ไม่ช่วยให้ความเจ็บลดลง บางคนมาเพื่อให้คุณเรียนรู้ ไม่ใช่เพื่ออยู่กับคุณตลอดไป บางความรักไม่ได้มาเพื่อเติมเต็ม แต่มาเพื่อพังคุณลง แล้วปลุกให้คุณสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา วันที่คุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะไม่โกรธใครอีกเลย เพราะคุณจะรู้ว่าทุกอย่างมีเหตุผลของมัน แม้ตอนที่มันเกิดขึ้น คุณจะยังไม่เข้าใจก็ตาม ฉันเคยถามเพราะว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่วันนี้ฉันเปลี่ยนคำถามนั้นเป็น ฉันจะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัน กลายเป็นของขวัญได้ยังไง ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง ไม่มีใครคู่ควรกับการถูกกลดค่า ไม่มีใครสมควรถูกทอดทิ้ง แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เราทำได้แค่เลือกไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก วันนี้ฉันหลุดพ้นแล้ว และฉันไม่อยากย้อนกลับไปอีกเลย เพราะชีวิตใหม่ที่ไม่มีเขา กลับเต็มไปด้วยแสงสว่างมากกว่าที่เคย ไม่มีข้อความจากเขา แต่มีความสงบในใจ ไม่มีเสียงเรียกจากเขา แต่มีเสียงข้างในบอกว่า ฉันพอแล้ว ไม่มีรูปคู่ใหม่ แต่มีภาพตัว ฉันยิ้มให้กับตัวเองในกระจก มันคุ้มค่าไหมกับการเดินออกมา มากกว่าที่คิดค่ะ มันเจ็บไหมในวันแรก มากจนหายใจไม่ออก แต่มันค่อยๆเบาลง และสุดท้ายหัวใจก็กลับมาเต้นอีกครั้ง เสียงเต้นของหัวใจ ไม่ใช่เพราะคิดถึงใคร แต่เพราะฉันยังมีชีวิตอยู่ เพื่อรักตัวเอง ถ้าวันนี้คุณกำลังเจ็บอยู่ จำคำนี้ไว้ สักวันมันจะผ่านไป อย่ารีบรักษา อย่าเร่งให้ลืม แค่อย่ายอมแพ้ก็พอ คนที่ไม่เห็นค่าคุณไม่ควรได้ทำลายอนาคตของคุณ คนที่เดินจากไป ไม่ควรได้พลังงานจากคุณอีก และตัวคุณเองสมควรได้รับชีวิตที่สงบเบาสบาย และเต็มไปด้วยรักจากตัวเอง ฉันหลุดพ้นแล้ว และฉันดีใจที่ฉันไม่ยอมแพ้ ฉันขอบคุณน้ำตาที่ทำให้ฉันโตขึ้น ฉันขอบคุณความเงียบที่ทำให้ฉันได้ยินเสียงในใจตัวเองชัดขึ้น และฉันขอบคุณตัวฉันคนเดิมที่ยังไม่ยอมล้มตายไปพร้อมกับความรักที่จบลง วันนี้คุณอาจยังไม่หลุดพ้น แต่ขอให้คุณอย่าหยุดเดิน อย่าหยุดฟังเสียงในใจตัวเอง และอย่าลืมว่า คุณมีค่ามากกว่าที่ใครบางคนมองเห็น คุณไม่ต้องเป็นคนที่ใครรัก แต่คุณต้องเป็นคนที่คุณรัก ฉันเชื่อคุณทำได้ เหมือนที่ฉันเคยทำไม่ได้ แล้ววันหนึ่งก็ทำได้ คุณจะร้องไห้ คุณจะล้ม แต่ขอให้คุณลุกขึ้นใหม่ ทุกครั้ง เพราะชีวิตที่หลุดพ้นแล้ว มันช่างเบาและสงบ และคุณจะเข้าใจว่า ความรักที่ดี ไม่ใช่รักที่ทำให้คุณเหนื่อย แต่คือรักที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเองได้มากขึ้นทุกวัน ขอให้คุณเจอความรักแบบนั้นเริ่มจากตัวคุณเอง ขอบคุณที่ฟังคลิปของเรามาจนถึงตอนท้ายนี้ ตอลิเฟนฟเนลรูฟเอสบอย หากวันนี้คุณยังรู้สึกไม่ไหว โปรดจำไว้ว่าการหลุดพ้นไม่ได้เกิดในวันเดียว แต่เกิดจากทุกก้าวที่คุณกล้าก้าวไปข้างหน้า ขอให้คุณมีพลังใจและพบกับความสงบที่แท้จริง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ